โอเคนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับหัวข้อนะครับที่จะบรรยายนะครับในวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นในเรื่องของอการไหลของน้ำในดินนะครับ water flow in soil ทีนี้ คราวที่แล้วผมจำได้ว่าเราจบกันในเรื่องของการเคลื่อนที่ทั้งในแนวดิ่งนะครับ แล้วก็ในแนวระนาบหรือว่าในแนวราบนะครับ แกน x แกน y นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยจะเพิ่มเติมเนื่องจากว่าการไหลของน้ำในดินเนี่ยนะครับ ตัวดินเองนะครับบางทีไม่ใช่บางทีนะครับหลายกรณีเลยที่ดินในแต่ละ ชั้นความลึกเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติทางกายภาพที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่ามีชั้นดินที่มีคุณสมบัติต่างกันนะครับเรียงกันเป็นชั้นๆลงไป เพราะนั้นก็เลยจะลองประยุกต์นะครับตัวสมการดาร์ซี่เนี่ยไปใช้ในดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำนี่แหละครับ แต่ว่ามีคุณสมบัติแตกต่างกันหลากหลายชั้นเนี่ยเราจะ มีวิธีการประเมินนะครับการไหลของน้ำในดินเหล่านี้อย่างไรนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะใกล้เคียงความเป็นจริงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ว่าตรงกับสภาพธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้เริ่มเรียนสอนกันนะครับ โอเคนะครับ หัวข้อนะครับก็เป็นการไหล น้ำในดิน นะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะที่อิ่มตัวด้วยน้ำนะครับ ซึ่ง ดิน มีหลายชั้นนะครับ ชื่อหัวข้อยาวนิดนึงนะครับ ดินมีหลายชั้นนะครับ คืออ ใน สภาพหนึ่งนะครับที่ที่เกิดขึ้นบ่อยมากแล้วก็คือว่าภายในในหน้าตัดดินเนี่ยนะครับ จะ พบว่าดินเนี่ยมีมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้แล้วกันนะครับ ในกรณีที่แบบนี้ อันนี้เป็นผมจะลองวาดโปรไฟล์ดินเนาะ อันนี้เป็น น้ำใต้ดินนะครับสักครู่นะครับ ครับ อันนี้บริเวณน้ำใต้ดินใช่ไหมครับเนี่ยครับ ก็อาจจะทำให้เราพบว่า ชั้นที่หนึ่งใช่ไหมครับ ชั้นที่สองนะครับ แล้วก็ชั้นที่สามสมมุติ อ่าอย่างนี้นะ ชั้นแรกนะครับเป็นชั้นไถพรวนหรือว่าเป็น เอ พี นะครับ นะครับ สมมุติว่าดินของเรามีการ สะสมใช่ไหมครับ พวกดินเหนียวผมให้เป็น บี ที หนึ่ง นะครับ บี ที ตรงนี้ แต่ว่าอีกชั้นหนึ่งปรากฏว่ามีการท่วมขังของน้ำเยอะแยะมากมายขึ้นมาท่วมอยู่เรื่อยๆนะ บี ที จี อย่างอย่างนี้นะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็อ่า dot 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 ไว้ละกันในฐานที่เข้าใจ เอาเป็นว่าดินเนี่ยฮะเห็นไหมครับว่ามันมี อย่างในเรื่องของการจัดจำแนกนะครับ ในส่วนของลักษณะดินเนี่ยนะครับ ก็มีชื่อชั้นที่แตกต่างกันออกไป โดยปกติเราก็จะเข้าใจโดยทั่วๆไปนะครับ ว่าชั้นไถพรวนเนี่ยจะมีลักษณะทางกายภาพที่ต่างไปจากชั้นอื่นๆ ทีนี้ ก็เลยทำให้การดูในเรื่องของ water flow นะครับเนี่ย water flow ผมทำลูกศรสีฟ้านะครับ อย่างนี้นะ ก็มีลักษณะที่ แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้เราก็จะลองหยิบเอาตัว สมการดาร์ซี่ออกมาใช้กันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง วาดให้ดูก่อนนะครับ ว่าอย่างเช่นเราเจาะดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะดูแค่ในกรอบนี้ สมมุติว่าเป็นดินแค่สองชั้นก่อนนะครับ เริ่มจากในระบบที่ง่ายๆนะครับ มีแค่สองชั้นนะฮะสมมติว่าผมวาดใหม่นะครับ ในกรอบนี้เนาะ เป็นอย่างนี้ สมมติว่าชั้นบนนะครับเนี่ยผมให้เป็นแนวนี้นะ จะได้เห็นว่าโอเคมันต่างกัน อีกชั้นหนึ่งเป็นจุดละกัน อ่าใช่ไหมครับ เพราะนั้นการไหลนะครับ การไหลของน้ำสมมุติว่าเราพิจารณานะครับในแนวแกน Z นะมันจะขึ้นมันจะลงไม่รู้เนี่ยนะครับ ผมวาดประกบไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทำลูกศรสองหัวให้รู้ว่าการเคลื่อนที่เนี่ยเกิดขึ้นในแนวดิ่งอย่างเงี้ยนะครับ เราจะสังเกตว่าถ้าเราพิจารณาใช่ไหมครับ การไหลของน้ำเนี่ยเราก็เป็นการพูดถึงฟลักซ์นั่นเองใช่ไหมครับ เจ ดับเบิลยู นะครับ ทีนี้ เจ ดับเบิลยู เนี่ยเราสังเกตไหมครับว่าตอนนี้มันมีชั้นที่เท่าไหร่ มีชั้นที่ตอนนี้มีชั้นที่หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งอันนี้ชั้นที่สองแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยสาเหตุนี้ก็เลยทำให้ เจ ดับเบิลยู เนี่ยครับมันก็จะมี เจ ดับเบิลยู เป็นไง เจ ดับเบิลยู หนึ่ง ใช่ไหมครับ เจ ดับเบิลยู สอง ใช่ไหมครับ อย่างที่เราเคย พูดถึงกันในคราวก่อนนี้นะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองในภาพกว้างนะครับของการเคลื่อนที่ของน้ำในดินเนี่ยมันจะประกอบด้วยสองปัจจัยหลักๆด้วยกันนะครับที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่น้ำนะครับนั่นก็คืออะไรบ้างครับถ้าย้อนกลับไปดู อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอะไรครับ potential gradient ใช่ไหมครับอ่า นะ potential gradient นะครับผมใส่ไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน อีกอันหนึ่งคืออะไรนะครับ ค่าสภาพการนำน้ำจำได้ไหมครับในในที่นี้เราพูดถึง ในระบบดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำก็ขออนุญาตใช้ เค แซด นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทั่วๆไปตัวนี้ก็จะเป็น K อย่างเดียว ซึ่งตัวสภาพการนำน้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของดินในกายภาพที่หลากหลายเนี่ยมารวมกันนะครับก็เลยทำให้ ดินนั้นแสดงออกให้เห็นถึงว่าเอ้ยนำน้ำได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้พอมาสู่ในประเด็นนี้นะครับ มันก็จะต้องมีลักษณะที่เป็นไปตามสมบัติดินจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นที่บริเวณชั้นที่ หนึ่ง นอกเหนือจาก เจ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็ยังมีอะไรครับ ก็จะต้องมี เค หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมี K อะไรครับ เค สอง ใช่ไหมครับ นะ ทีนี้ก็อยากจะให้ไอตัว ไอเดียนะครับ concept ไว้ตรงนี้ว่านะครับ ดินที่มี ดินที่มีนะครับ K นะครับ หรือว่าสภาพการนำน้ำต่างกันเนี่ยนะครับ จำเป็นนะครับจำเป็นต้อง เหมือนกับว่าเราหาค่าเฉลี่ยครับ แต่ค่าเฉลี่ยในที่นี้เนี่ยมันไม่สามารถเอามาบวกกันหารสองได้เนาะ เราก็เลยเรียกพิเศษหน่อยนะครับ เราเรียกว่า K effective ครับ ใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น K แล้วก็ห้อยด้วย อี เอฟ เอฟ ตัวนี้นะครับ นะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องมาพิจารณากันว่าถ้าเป็นการไหลแบบอะไรครับ แบบ vertical อ่า vertical flow ก็ประเมินแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นการไหลแบบ horizontal flow นะครับยังเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าน้ำจะไหลทางด้านข้างเพราะว่าอย่างเช่นการกระจายตัวไหมหลังจากรับน้ำฝนมาแล้วด้านบนเนี่ยก็กระจายตัวออกด้านข้างก็จะมี horizontal flow ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูด้วยว่า เราจะประเมินค่า K effective อย่างไร มันใช่เอา เค หนึ่ง กับ เค สอง มาบวกกันแล้วหารสองไหม หรือว่าต้องพิจารณาอะไรเป็นพิเศษนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับในหน้าถัดไป ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับหัวข้อเดิมนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกรณีของ กรณีที่เป็น horizontal flow นะครับ ในดินหลายชั้นนะเราอยู่หัวข้อนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะดินนะครับเหมือนเดิมนะ ผมยกกลับมานะครับ ที่ลบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เห็นไหม ตามแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้ pattern ที่ต่างกันก็เพราะว่าอยากจะสื่อให้เห็นนะครับ ว่าดินไม่เหมือนกันนะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นชั้นดานก็แล้วกันนะครับการถ่ายกวนที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เรามี flow direction นะครับ เรา flow direction เนี่ยวิ่งจากซ้ายไปขวา กันนะครับ เอางี้ละกัน เป็นแนวนี้นะ แปลว่าเรากำลังพิจารณาอะไรครับ แกน x ถูกไหมครับเนี่ยฮะ เราพิจารณาแกน x อยู่นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบได้เลยเนี่ยนะครับ ที่ที่ดาซี่เนี่ยเป็นคนทำขึ้นมาก็คือว่าก็ลองเอา น้ำผ่านระบบดินตัวนี้นะครับอันนี้ผมต้องวาดให้สมจริงนิดนึงนะครับ จะได้ เป็นภาพจำนะครับนะ การเรียนรู้เนี่ยครับจำเป็นต้องมีการจำด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ นำไปสู่ความเข้าใจปฏิบัติได้จริงนะแล้วก็ไปสู่การคิดริเริ่มนะครับต้องเริ่มจากจำนิดนึงครับแรก ภาพจำของเรานะครับเดี๋ยวจะได้ไม่สับสนก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรครับเป็นระบบที่อิ่มตัวด้วยน้ำนะครับ ขอใช้สีฟ้าแทนน้ำก็แล้วกันนะครับอ่า ต่อไปครับ ทีนี้ พอน้ำนะครับเคลื่อนที่ผ่านดินที่อิ่มด้วยน้ำปั๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่แตกต่างระหว่างดินสองชั้นนี่คืออะไรบ้างเราก็ลองพิจารณาดูนะครับ สิ่งที่แตกต่างแน่นอนนะครับก็คือว่าหน้าตัดใช่ไหมครับหน้าตัด หน้าตัดนี้ก็ใช้สัญลักษณ์ว่า A นะครับ เอ หนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็น เอ สอง มีพื้นที่หน้าตัดที่ต่างกันนะครับอันนี้ก็จะมีหน้าตัดเล็กๆนะครับ เอ สอง เอ หนึ่ง ก็จะมีพื้นที่หน้าตัดที่กว้างขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีนี้นิสิตลองดูนะครับว่าโดยหลักการแล้วนะครับตัว เจ ดับเบิลยู นะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูนี่นะครับนี่ไม่ไม่แน่ใจว่านิสิตยังพอจำได้ไหมนะครับก็คือว่าจริงๆแล้ว เจ ดับเบิลยู เนี่ยนะครับมันก็คือนำค่า flow rate นะครับหารด้วยพื้นที่หน้าตัดนะครับให้จำกันได้เนาะเพราะว่าตัว Q ใหญ่เนี่ยก็คืออัตราการไหลนะครับซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับต่อวินาทีหรือว่าหน่วยเป็นปริมาตรต่อเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งการหารกันตรงนี้มันจะทำให้ฟลักซ์เนี่ยมีหน่วยเป็นอะไรครับมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งก็เหมือนกับความเร็วนั่นเองนะครับทีนี้พอ เจ ดับเบิลยู เท่ากับ K ส่วน A ปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็น่าจะสามารถประเมินได้เพราะว่า เมื่อน้ำผ่านระบบอิ่มตัวด้วยน้ำปุ๊บเนี่ยนะครับส่วนที่มาจากชั้น เอ หนึ่ง อ่าส่วนที่ขออภัยครับส่วนที่มาจากชั้นที่หนึ่งนะครับกับส่วนที่มาจากชั้นที่สองเนี่ยนะครับมันก็จะต้องรวมตัวกันออกมาจริงไหมครับส่งผลทำให้อะไรครับค่า Q รวมนะครับ Q รวมนะครับ Q total เนี่ยนะฮะ มันมีค่าเท่ากับ คิว หนึ่ง บวกด้วย Q อะไรครับ คิว หนึ่ง บวกด้วย คิว สอง อัตโนมัติจริงไหมครับแต่นี้ถ้าเกิดเราจะเจาะพิจารณาเฉพาะ เจ ดับเบิลยู อย่างเดียวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราก็จำเป็นที่จะต้องนำค่า คิว หนึ่ง บวกด้วย คิว สอง เนี่ยนะครับหารด้วยอะไรครับหารด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง จริงไหมครับนั่นคือพื้นที่หน้าตัดรวมซึ่งรวมได้จริงอันนี้รวมได้จริงนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะนั้น อันนี้ในแง่ของการทดลองวัดได้ทันทีจริงไหมครับอ่า ดาซี่นะครับประเมินพื้นที่หน้าตัดรวมได้ไม่เป็นไรไม่ว่าชั้นมันจะต่างกันยังไงแต่มันต้องออกมาพร้อมกันนะครับมันก็จะเฉลี่ยกันออกมาตรงนั้นเองเพราะนั้น เจ ดับเบิลยู เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับในแง่ของการทดลองทีนี้ step ต่อไปนี้นะครับจะเป็น step ที่ค้นหาว่า K effective คืออะไรนะครับ step ต่อไปนี้นะเรากำลังอะไรครับ ค้นหา K effective ในระบบที่เป็นไหนครับเป็น horizontal flow ถ้าเราจะหา K effective ได้เนี่ยนะครับนิสิตลองย้อนนึกไปดูนะครับว่าที่ผมบอกว่ามันมีองค์ประกอบอยู่ก็คืออะไรครับ J เนี่ยมันมีค่าเท่ากับอะไร เจ ดับเบิลยู เท่ากับลบ K ใช่ไหมคูณกับอะไรครับ คูณกับอะไรครับ delta ใช่ไหมครับ sin by delta x ใช่ไหมอย่างในเคสนี้เราอาจจะเขียนว่าลบ k z เต็มที่เลยเนาะคูณกับอะไรครับ d sin by dx จริงไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าเราต้องการหาค่า k effective เนาะเราเรียนลักษณะของ k effective เทียบเคียงนะครับเป็น เจ ดับเบิลยู นะครับลบ เค แซด ใช่ไหม คูณอยู่กับ d sin อ่ะขออภัยนะเราเปลี่ยนเราไม่เรียก เค แซด แล้วนะเราเรียก k effective จริงไหมเท่ากับอะไรครับ d sin by อ่า dx นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเรารู้ว่า ความยาวนะครับทางด้านนี้เป็น L นะครับผมก็สามารถยุบรวมใหม่นะครับเรียกใหม่ว่า เจ ดับเบิลยู เท่ากับอะไรครับลบ k effective คูณกับอะไรครับ d sin by L นะ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับความต่างของศักย์น้ำสองจุดนะครับหารด้วยความยาวนะครับที่เกิดขึ้นเพราะนั้นณปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถรู้ค่า เจ ดับเบิลยู จากการทดลองได้เนี่ยคืออันนี้จริงไหมครับ นี่ตัวนี้เนี่ยคืออันนี้นั่นเองนะครับ นี่เรารู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อีกตัวแปรหนึ่งนะครับอีกพวงหนึ่งนะคือทางด้านนี้เป็นไงถ้าเกิดอันนี้นะครับทราบ ปั๊บเนี่ยนะเราสามารถแก้สมการนี้หาอะไรได้ครับ สามารถแก้สมการนี้หาค่าอะไรได้ครับ K effective แม่จริงไหมครับ แล้วคำถามก็คือว่าจริงๆแล้ว d sin by by L นี่นะครับ จากภาพที่ปรากฏอยู่ทางด้านนี้นะครับนิสิตจะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยใช่ไหมในการที่จะ แทนค่าตัวแปรลงไปเราไม่ต้องรู้ค่าจริงก็ได้แล้วพอเราย้ายตัวแปรนี้ไปไว้ทางซ้ายมือซึ่งตัวนี้เป็นตัวแปรอีกเช่นเดียวกันเราก็อาจจะเห็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นที่จากข้อมูลการทดลองทั้งหลายเนี่ยจัดรูปออกมาให้อยู่ในรูปของ K effective ได้ครับเดี๋ยวเราลองลองมาแก้ ประเด็นนี้ดูนะครับผมจะลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตามทันไหมครับ ได้เนาะโอเค ในอนาคตต้องเปิดไลฟ์เนาะจะได้มีคนเป็นไงครับทวิตเข้ามาเลยเนาะดีไหม โอเคนะครับอันนี้ผมค้างภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าต้องเหลือสมการนี้ไว้ด้วยนะครับว่าตัว เจ ดับเบิลยู ของเราเนี่ยนะครับเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง หารด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ สอง นะครับอันนี้เราจะได้รู้ไว้นะครับ ทีนี้ นะจากโจทย์เนี่ยนะครับดาร์ซี่ก็จะรู้ว่าอ่ะผมจะไม่เรียก เจ ดับเบิลยู นะเป็นอันว่ารู้กันว่าเราพูดถึงศัพท์ของน้ำในหัวข้อนี้นะผมจะเอา W ออกเพราะว่าในที่นี้เนี่ยพอมันเป็น เอ หนึ่ง ปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้อะไรครับ เจ หนึ่ง ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น เจ สอง ขออนุญาตเรียก เจ หนึ่ง เจ สอง แล้วกัน ดาร์ซี่รู้ว่า เจ หนึ่ง นะครับตามสมการนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ คิว หนึ่ง หารด้วย เอ หนึ่ง จริงไหมนี่ดาร์ซี่รู้นะครับส่วน เจ สอง นะครับ เจ สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ คิว สอง หารด้วย เอ สอง นี่คือสิ่งที่ดาร์ซี่รู้นะครับ นะครับแล้วก็รู้ว่าอะไรครับ เจ ดับเบิลยู นะครับ J รวมแล้วกันนะรวมทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบ K effective นะครับอืมคูณกับ delta psi หารด้วย L อันนี้รู้นะครับทีนี้เราก็ลองมาแทนค่าดูนะครับว่าอันนี้เป็นสมมติว่าผมให้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันเนาะอ่าโอเคนะครับ นะแล้วผมก็จะเอาหนึ่งนะครับนำนำหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสมการที่สองแล้วกันนะครับนำหนึ่งนะครับไปแทน ค่าในสองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราได้อะไรครับเราก็จะได้ คิว หนึ่ง บวกด้วย คิว สอง นะครับหารด้วยอะไรครับ หารด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง นะครับมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับตอนนี้เป็นยังไงครับ เครื่องหมายลบของเรา เครื่องหมายลบของเราต้องมีอยู่ไหม ค่านิดนึงนะ อ่าผมแปลงค่านิดหนึ่งยังยังต้องมีอยู่ใช่ไหมครับอ่างั้นเดี๋ยวผมเอาไปเป็น step อ่า step นี้ก่อนก็ได้นะครับอ่า step นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับมีค่าเท่ากับค่า K effective ก็รู้นะครับมีค่าติดลบอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวนะ จ่ายค่าใหม่แบบนี้ดีกว่า ขอลบก่อน ครับ เราจะได้เหมือนกันนะครับ เจ ดับเบิลยู เอาไว้ข้างหน้าเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง หารด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง นะครับตัวนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า ไงครับเนี่ยฮะ ตรง เจ หนึ่ง เนี่ยนะอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง ผมก็รู้ใช่ไหมว่ามีค่าเท่ากับ เจ หนึ่ง คูณกับ เอ หนึ่ง ใช่ไหมตรงนี้ถ้าเราแทนค่าลงไป คิว สอง เท่ากับเท่าไหร่ คิว สอง ก็เท่ากับ เจ สอง คูณกับ เอ สอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแทนค่าลงไปในนี้ได้นะผมเขียนสมการผิดแน่ๆเลย โอเคขออนุญาตนิดนึงนะครับขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีรูปนะเอาอันนี้เป็นสองแล้วกันนะครับและอันนี้เป็นสามนะครับออกไปเพราะนั้นผมจะต้องนำ นะครับ เขียนใหม่เขียนใหม่นะครับ อันนี้ก็มองไม่ชัดเลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับเป็นสมการที่สองนะครับ และตัวนี้เป็นสมการที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังนำ นำสองนะสามเนี่ยไปแทนค่าใน หนึ่งครับ เปลี่ยนนี้เป็นหนึ่ง ไม่เป็นไรนะเราไปกันเรื่อยๆทำความเข้าใจนะครับ ผิดก็แก้ไขอ่ะ คิว หนึ่ง นะครับก็เลยมีค่าเป็น เจ หนึ่ง เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับอ่าบวกด้วย เจ สอง เอ สอง นี่มันคือฟลักซ์คูณกับพื้นที่หน้าตัดมันจึงได้ค่า Q นั่นเอง ทีนี้หารด้วยอะไรครับหารด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง อันนี้ปกติทั่วไปนะครับ อ่า เห็นไหมอ่าแทนค่าต่อแทนค่าต่อมาทางขวาแล้วกันง่ายดีนะครับ J เรารู้แล้วใช่ไหมทีนี้เราต้องแทนค่านี่ตัวนี้เป็นตัวที่อะไรครับ อ่าบรรทัดใหม่ก็ได้นะครับ ใช้นิ้วลบ อันนี้เป็นสมการที่สี่ก็แล้วกันนะครับอ้าวนำอันนี้ผมให้เป็นสมการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอันนี้ผมให้เป็นสมการที่ห้าโอเคนะครับทีนี้ขั้นต่อไปก็คือนำนำสี่นะครับ ไปแทน ค่าในห้าครับอ่าเห็นไหมเพราะว่าสี่นี่คือค่า เจ ดับเบิลยู แต่ละตัวอย่างในที่นี้เรามีตำแหน่ง เจ หนึ่ง กับ เจ สอง ที่ต้องแทนค่าในลักษณะเดียวกันจริงไหมครับ แต่ว่าค่า K ในที่นี้ก็ไม่ใช่ค่า K อ่า effective นะเออ ผมเขียนอย่างนี้ผมทำให้นิสิตงงเดี๋ยวนะ อ่าโอเคนิสิตครับนิสิตลบตรงนี้นิดนึง เอาอย่างนี้ก่อน อ่าสี่เนาะ แล้วก็สี่นี่เอาไว้ก่อนได้นะครับ ผมแค่เปลี่ยนตัวหมายเลข number ตรงนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ผมขอเป็นหกแล้วกันนะครับ เป็นสมการที่หกเพราะว่าผมขอมีอีกสมการหนึ่งคือรูปทั่วๆไปนะครับก็คือ J ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับลบ K นะครับคูณกับ เดลต้าไซน์ส่วน L นะครับตัวนี้ผมให้เป็นสมการที่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะนำห้าค้างสี่ไว้ก่อนนะค้างสี่ไว้ก่อน นำห้านะครับขอโทษด้วยนะครับไปแทนค่าในหกครับ ไปแทนค่าในหกนะครับ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเมื่อนำห้าไปแทนค่าในหกนะครับเราจะได้ว่าอย่างนี้ครับ ขยับขึ้นได้ไหมโอเคได้นิดนึงนะครับ เราจะได้ว่า เจ ดับเบิลยู นะครับมีค่าเท่ากับ ลบนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งของ เจ หนึ่ง ใช่ไหมเพราะนั้น K ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเป็น K ตัวที่ หนึ่งนะครับตัวนี้มันก็จะมีค่า K ของมันนะครับ เจ หนึ่ง เค หนึ่ง นะนี่ก็เป็น เค สอง ไปนะครับนี่จากโจทย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ เค หนึ่ง ใช่ไหมครับลบ เค หนึ่ง นะคูณกับ เดลต้าไซน์ ส่วน L นะครับคูณกับอะไรคูณกับ เอ หนึ่ง ใช่ไหม อ่านี่เราแทนค่าเข้าไปเฉยๆนะในก้อนนี้นะครับ คูณกับ เอ หนึ่ง วงเล็บปิดนะครับบวกด้วยลบ เค สอง delta sin by L คูณกับอะไรครับ เอ สอง ใช่ไหมทั้งหมดนี้นะครับทั้งพวงนี้นะครับหารด้วยอะไรครับหารด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่านิสิตเห็น เห็นตัวร่วมไหมครับที่เกิดขึ้นนะครับตัวร่วมที่เกิดขึ้นคือ ตัวนี้ใช่ไหมครับ delta sin by L ใช่ไหมตัวนี้คือตัวร่วมเราก็ดึงออกมาไว้ข้างหน้านะครับส่งผลให้นะผมเปลี่ยนสีแล้วกัน เจ ดับเบิลยู มีค่าเท่ากับอะไรครับเราดึงตัวนี้ออกมาลบ delta sin by L ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้างในจึงเหลืออะไรครับข้างในจึงเหลือ อ่าถ้าผมดึงลบออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับดึงลบออกมาทั้งหมดเลยข้างในก็ต้องเป็นอะไรครับ บวกไหมในวงเล็บจะกลายเป็นบวกทันทีใช่ไหมเพราะเราดึงลบออกมาทั้งก้อนเลยเพราะนั้นพอข้างในเป็นบวกเนี่ยผมก็จัดลำดับใหม่หน่อยนะครับแต่เดิมเนี่ย K นำแล้วก็มา A นี่ผมเปลี่ยนใหม่เป็น A นำ K นะครับก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง เค หนึ่ง เห็นไหมครับ บวกด้วย เอ สอง เค สอง ตรงนี้นิสิตทันใช่ไหมครับเนี่ยพอเราดึงอันนี้ออกไปข้างนอกนะครับดึงสองตัวนี้ครับออกไปอยู่หน้าวงเล็บนะครับอ่ามันก็เลยทำแล้วก็ดึงเครื่องหมายลบออกไปด้วยนะนี่ดึงตัวนี้นะครับนี่ตรง เนี่ยดึงออกไปข้างนอกนะครับเอาเครื่องหมายลบออกไปก็เลยได้หน้าตาแบบนี้ทีนี้ส่วนหารก็ยังคงเป็นอะไรอยู่ครับ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง ทีนี้นิสิตเริ่มคุ้นยังครับว่าคล้ายๆอะไรครับ นะเราได้สมการที่นี้ออกมานะครับอันนี้ผมให้เป็นสมการที่เท่าไหร่ครับเจ็ด นิสิตเทียบเคียงเลยครับเทียบเคียงนะ เทียบเคียงกับอะไรครับเทียบเคียงกับสมการที่อะไรสี่ครับหน้าตาคล้ายกันไหมนี่สมการที่สี่อยู่นี่ อุ้ยโทษครับ สมการที่สี่ตรงนี้เนาะคล้ายไหมครับเนี่ยฮะคล้ายไหมคล้ายมากนะครับทำให้เราเห็นเลยครับว่าส่วนไหนครับคือ K effective มองเห็นไหม ส่วนที่เป็น K effective ก็คือส่วนนี้นั่นเองใช่ไหมนี่ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคือ K effective จริงปะเพราะว่าเรามีลบ delta sin L ไว้ตรงนี้นะครับ อ่านะครับทีนี้ นะผมจะเคลียร์หน้านี้ไปก่อนนะครับ เคลียร์หน้านี้ไปก่อนอ่าเอามาเขียนใหม่นะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับพอเราจัดรูปได้ใหม่นะครับในกรณีนะครับ กรณีของอะไรครับ horizontal นะครับ กรณีของ horizontal flow นี่นะครับ ในเคสของผมวงเล็บนะว่าดินหลายชั้นนะครับจะได้ จำง่ายๆหน่อยนะครับดินหลายชั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราจะได้ เจ ดับเบิลยู มีค่าเท่ากับลบ เอ หนึ่ง เค หนึ่ง บวก เอ สอง เค สอง ใช่ไหมครับ หารด้วยอะไรครับ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ สอง นะครับตัวเนี้ย คูณกับอะไร อืมส่วน L จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ K effective จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ในที่นี้ ต้องสั่งต้องใส่ลบข้างหน้าไม่ต้องนะเห็นไหมเป็นอันว่ารู้กันว่ามันคือ เอ หนึ่ง เค หนึ่ง ใช่ไหมบวกด้วย เอ สอง เค สอง อ่า เอ หนึ่ง บวก เอ สอง ทีนี้นิสิตครับผมเขียนรูปทั่วไปได้ไหมอย่างนี้ จำได้ใช่ไหมครับว่าอันนี้มันมาจากดินกี่ชั้น สองชั้นใช่ไหมสองชั้นอย่างนี้เนาะ เป็นไปได้ไหมครับว่าดินในสนามเนี่ยมันจะมีสมบัติที่แตกต่างกันมากกว่าสองชั้น เป็นไปได้เนาะมีหลายชั้นเลยเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนรูปทั่วไปนะครับนะรูปทั่วไป เผื่อเอาไว้เนาะแล้วแต่ว่ามันจะมีกี่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เป็น K effective ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ A N ใช่ไหม A N K N ใช่ไหมบวกด้วย A N บวกหนึ่ง K N บวกหนึ่งใช่ไหมบวกไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย เนี่ยครับ เพราะนั้นนี่ n บวก a n บวกหนึ่งบวกไปเรื่อยๆเนี่ยครับก็แล้วแต่เลยว่ามีกี่ชั้นก็ต้องบวกกันไปตามนี้ครับ ดังนั้นถ้าเราเจอโจทย์ที่มีดินเป็นสามชั้นสี่ชั้นเราก็สามารถประยุกต์ใช้เพื่อหาค่า K effective นี้ได้ แต่ถ้าเกิดดินมีลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่มีความแตกต่างกันของชั้นเท่าไหร่นักนะครับอย่างเช่นในกรณีของดินออกซิซอลเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น นะครับหรือว่าดินที่มีพัฒนาการน้อยมากนะครับยังไม่มีชั้นหลายอย่างยังไม่มีการสะสมของอนุภาคขนาดดินเหนียว ในกรณีนี้ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันในหน้าตักดินอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ไปประยุกต์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดินทั่วๆไปพัฒนาการสูงนะครับดินไร่ดินดอนทั่วๆไปที่เรามีในประเทศไทยเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะมีชั้นอย่างน้อยๆนะครับความต่างก็อยู่ที่ชั้นไถพรวนกับใต้ชั้นไถพรวนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้ไปประยุกต์นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเริ่มในส่วนของกรณีที่เป็น vertical flow ในดินหลายชั้นนะครับ